สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม ผลงานนะครับ เป็นลูกชายของหมูหันเป็นชาโลเล่นะครับ ซึ่ง เกิดจากแม่กระทบนะครับ ซึ่ง เอาแม่กระทบนี่ มาบวกกับวัวชาโลเล่นะครับ เป็นลูกชายหมูหันนี่ก็เป็น2 เดือนกว่านะครับ ก็ดูครับเอาวัวโครงสร้างมาใส่วัวเนื้อนะครับ เอาโครงสร้างมาใส่วัวเนื้อดู ลูกก็เป็น lumpy skin นะครับ นี่ ดูโครงสร้างแล้วก็เนื้อนะครับ ก็จะไปทางเล่มากกว่านะครับ จะไปทางเล่มากกว่า นี่ เป็นแม่กระทบนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆนะครับนี่ เป็น ลูกชายหมูหันนะครับ ลูกชายหมูหันวัวชาโลเล่ ก็จะออกไปทางเล่นะครับ ก็โครงสร้างก็ได้แม่นะครับ โครงสร้างได้แม่ เนื้อก็ได้มาจากพ่อนะครับ เป็นสีครีม เนื้อนะครับ เติมเนื้อลงไป <laughs> ถือว่าสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยแบบหนึ่ง ดูชมเพื่อเป็นแนวทางครับ เพื่อเป็นแนวทางว่า จะสวยแค่ไหนนะครับ หลายคนก็อาจจะตัดสินใจนะครับ มีแม่วัว ลูกกระทบนะครับเอามาผ่าพวกชาโลเล่อย่างนี้นะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มันไม่มีอะไรถูก มันไม่มีอะไรผิดนะครับ การบิดวัว การพัฒนาวัวก็คือการจินตนาการนะครับ การจินตนาการแม่วัวขาด ตรงไหนก็หาจุดเด่นของพ่อพันธุ์ตัวนั้นเอามาเติมเต็มสำหรับแม่วัวของเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้อง ดูดีๆนะครับ ดูดีดู แม่พันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์นะครับ ควบคู่กันนะครับ ควบคู่กันนี่ แม่พันธุ์ควบคู่กันนะครับ เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ดูไปแล้วก็คิดไปเป็นแนวทางว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ การพัฒนาวัวมันไม่มีที่จบสิ้นนะครับ แต่เราก็ภูมิใจที่เราได้พัฒนาวัวเองนะครับ ได้พัฒนาวัวเอง แก้ไข ปรับปรุงพัฒนาวัวนะครับ ให้รุ่นลูกดีกว่ารุ่นแม่นะครับ รุ่นลูกดีกว่ารุ่นแม่ เราจะทำอย่างไร เราก็ต้องพัฒนาแล้วก็ศึกษานะครับ อ่านค่า EPD นะครับ แล้วก็ดูผลงานนะครับ ไปชมพ่อพันธุ์ตัวจริงนะครับ ตามคลิปตามอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกใช้พ่อพันธุ์นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจนะครับเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ ก็ท่านใดที่สงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สวัสดีครับ